สวัสดีครับทุกคน หลังจากจบเกมที่สิงห์เชียงราย ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ให้กับชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ไป หนึ่งประตูต่อสาม ในศึกฟุตบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เชียงรายกลายเป็นสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทีมที่สาม ที่ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้การท่าเรือ เอฟ ซี และราชบุรีมิตรผลตกรอบไปก่อนแล้ว แต่ถึงจะตกรอบเหมือนกันกับการท่าเรือและราชบุรี แต่เชียงราย ยูไนเต็ดนั้นได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลทั้งประเทศว่าเป็นทีมที่เหมาะสมกับคำว่าสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทุกประการ ซึ่งเหตุผลอะไรที่ทำให้ทีมที่ตกรอบเหมือนกัน แต่กลับได้รับคำชื่นชม โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูถึง ห้า เหตุผลที่ทำให้เชียงราย ยูไนเต็ดแม้จะตกรอบ แต่ก็เหมาะสมกับคำว่าตัวแทนจากประเทศไทยทุกประการ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง พวกเขาสู้ได้ดีแม้จะไม่ได้ลงเล่นที่ประเทศไทยโดยเชียงราย ยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมเดียวจากประเทศไทยที่ไม่ได้ลงเล่นในประเทศ ซึ่งอีกสามตัวแทนจากประเทศไทยอย่าง บี จี ปทุมนั้นได้ลงเล่นในลีโอสเตเดียมของพวกเขา การท่าเรือได้ลงเล่นที่ช้างอารีนาของบุรีรัมย์ และราชบุรีได้ลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนเชียงรายต้องบินไปเล่นที่สนามกลางในประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งการที่จะเดินทางไปอุซเบกิสถานของเชียงรายในครั้งนี้ พวกเขามีปัญหารบกวนตั้งแต่การหาผู้สนับสนุน และการหาเที่ยวบินไปที่นั่นแต่ในที่สุดพวกเขาก็ผ่านพ้นมันไปได้ และลงเล่นได้สมศักดิ์ศรีกับคำว่าสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทุกประการ เหตุผลที่สอง พวกเขาอยู่ในกลุ่มสุดแข็งแกร่ง แต่ก็สามารถต่อสู้กับทีมระดับแนวหน้าของเอเชียได้อย่างสนุก คู่แข่งในกลุ่มของเชียงราย ยูไนเต็ดในศึก เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ มีทั้งชุนบุคฮุนไดมอเตอร์แชมป์เคลีกเกาหลีใต้ กัมบะโอซาก้ารองแชมป์เจลีกญี่ปุ่น และแทมปิเนสโลเวอร์ตัวแทนจากสิงคโปร์ซึ่งด้วยชื่อชั้นของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทย ทำให้ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ทุกคนต่างคิดว่าเชียงรายมีโอกาสที่จะชนะแทมปิเนสโลเวอร์ได้ แต่กับชุนบุคฮุนไดมอเตอร์และกัมบะโอซาก้านั้น คงเป็นเรื่องที่ยากจนเกินไป แต่เมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น เชียงราย ยูไนเต็ดกลับสามารถต่อกรกับมหาอำนาจลูกหนังของเอเชียอย่างชุนบุคฮุนไดมอเตอร์และกัมบะโอซาก้าได้อย่างประทับใจแฟนบอลและถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะได้ แต่เท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาได้รับคำชื่นชมจากทุกคน เหตุผลที่สาม นักเตะเชียงรายวิ่งสู้ฟัดแบบได้ใจแฟนบอลกันทุกคน เรื่องความฟิตที่เป็นปัญหา เรื่องการเดินเล่น ไม่ค่อยวิ่งไล่บอล คือเรื่องที่สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทีมอื่นๆโดนวิจารณ์อย่างหนัก แต่ภาพเหล่านั้นกลับไม่เกิดขึ้นกับเชียงราย ยูไนเต็ด นักเตะของเชียงรายนั้นแสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าการพักเบรกมานานหรือการเพิ่งลงเล่นเกมแรกของฤดูกาล ไม่ใช่ข้ออ้างเรื่องสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อยของนักเตะ นักเตะเชียงรายนั้นช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ทุกคน และเกมแรกของพวกเขา จากการวิ่งสู้ฟัดเชียงรายก็เกือบที่จะยันเสมอชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ได้ด้วยซ้ำ เหตุผลข้อที่สี่แม้จะไม่สามารถเอาชนะได้แต่การเสมอกัมบะโอซาก้าได้ทั้งสองนัดนับได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วสำหรับสโมสรจากประเทศไทย อย่างที่ทุกคนทราบกัน กัมบะโอซาก้านั้นคือทีมรองแชมป์ของศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นซึ่งเป็นลีกที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียแต่ถึงกระนั้นเชียงราย ยูไนเต็ดก็สามารถที่จะยันเสมอกัมบะโอซาก้าได้ทั้งสองนัดที่เจอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองนัดและหนึ่งในสองนัดนั้นมันเป็นการเสมอที่เชียงรายมีโอกาสที่จะชนะด้วยซ้ำซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีทีมจากประเทศไทยเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่สามารถต่อกรทีมจากศึกเจลีกได้แต่ที่แตกต่างจากครั้งอื่นๆคือการต่อกรกับกัมบะโอซาก้าในครั้งนี้ของเชียงรายมันไม่ใช่การต่อกรได้ยามที่ลงเล่นในบ้านแต่มันคือการต่อกรกับกัมบะโอซาก้าที่ลงเล่นกันในสนามที่เป็นกลาง และเหตุผลข้อสุดท้ายเหตุผลที่ห้าเชียงราย ยูไนเต็ดเล่นด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็นทีมจากประเทศไทยที่โดนยิงแล้วถอดใจพอโดนนำแล้วไม่ค่อยวิ่งสู้แต่ภาพเหล่านั้นไม่ใช่สำหรับเชียงราย ยูไนเต็ดเกมแรกที่เชียงรายแพ้ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อสองเชียงรายนั้นโดนออกนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์แต่นักเตะของเชียงรายกลับวิ่งสู้กันทุกคนก่อนที่พวกเขาจะไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองและก็เกือบที่จะตีเสมอได้อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จส่วนเกมที่เชียงรายเอาชนะแทมปิเนสโลเวอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แม้จะเป็นเกมที่อึดอัดแต่นักเตะทุกคนก็ยังวิ่งสู้เต็มที่และมาได้ประตูชัยในนาทีที่แปดสิบเจ็ดโดยเกมที่เป็นไฮไลท์ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่านักเตะของเชียงรายนั้นวิ่งสู้ครบจนเก้าสิบนาทีจริงๆคือเกมที่เชียงรายเสมอกับกัมบะโอซาก้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนัดแรกโดยกัมบะในเวลานั้นที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์พวกเขาเริ่มเล่นอย่างรัดกุมเพื่อการันตีในชัยชนะแต่จิตใจที่โคตรสู้ทำให้นักเตะของเชียงรายนั้นยังคงวิ่งหน้าตั้งแม้เวลาครบเก้าสิบนาทีและเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วและในที่สุดความพยายามก็ไม่เคยที่จะหักหลังใครพอเชียงรายมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ และจบเกมด้วยการแบ่งหนึ่งคะแนนมาจากรองแชมป์เจลีกได้สำเร็จซึ่งความยากลำบากแต่ก็ยังสู้เต็มร้อยในครั้งนี้ของเชียงราย ยูไนเต็ดคือเรื่องที่ทำให้แฟนบอลเห็นข้อแตกต่างระหว่างพวกเขากับทีมอื่นๆและมันจึงนำมาซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมเชียงราย ยูไนเต็ดตกรอบเหมือนกับทีมอื่นๆแต่กลับได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลทั้งๆที่ทีมอื่นนั้นโดนวิจารณ์ยับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเชียงรายในศึก เอ เอฟซีแชมเปียนส์ลีกในครั้งนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ